เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2568 เวลา 23 นาฬิกา 50 นาที ที่สนามบินสุวรรณภูมิ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย เดินทางกลับจากเมืองอาร์ลิงตัน รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2025 สนามที่ 3 โดยผลงานของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2025 ลงทำการแข่งขันทั้งหมด 12 นัด ชนะ 1 แพ้ 11 เก็บได้ 11 เซต เสีย 34 เซต มี 6 คะแนน จบอันดับที่ 17 ของการแข่งขัน สำหรับรายการแข่งขันของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรายการต่อไป จะลงทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงซีวีลีก สนามที่ 1 ที่จังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ 1 ถึง 3 สิงหาคม และต่อด้วยวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ถึง 7 กันยายน ที่ประเทศไทยจะเป็นเจ้าภาพ